เขาเรียกว่า จะแช่น้ำแล้วมันจะมีรากขาวๆออกมา ก็หยิบรากตัวนั้นแหละมาแล้วก็
อืม
เอารากมันใส่ไว้ในนี้
อืมช่องตรงกลาง
ครับผมเอาที่แหนบแหนบนี่ผมธรรมดานี่แหละครับที่เบาๆแล้วก็ใส่ไว้ แต่ผมลองแล้วมันค่อนข้างใช้เวลานานเพราะผมเลิกงานมามันก็ค่ำแล้วมีเวลาเต็มๆที่ก็เสาร์อาทิตย์
อืม อืม อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อย่างนี้ก็ได้ผมก็เอาลงเลย ลงไว้ สองสามวันก็รู้แล้วว่าเออเมล็ดไหนได้ไม่ได้แต่อันเนี้ยมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนที่เขาแช่น้ำเนี่ยคือเขารู้เลยว่าเม็ดเนี้ย
อืม
มันออกแล้วมันใช้ได้แล้วเขาก็หยิบมาวันนั้นฟองน้ำเราจะไม่มีทิ้ง ก็จะได้เต็มๆ
อืมแล้วอันนี้คือเรา คือมันไม่ขึ้นก็คือเราทิ้งเลยเหรอคะฟองน้ำ
ก็ถ้ามันไม่ขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นแล้วก็เอามาเอามาเสริมประมาณนั้นแหละครับ
อืมก็ไม่ได้ทิ้งอยู่ดี
ก็ไม่ได้ทิ้งแต่ถ้ามันเขียวๆแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ขึ้นผมก็ทิ้งเลย
อืม
ครับผมเพราะว่าเวลาผมขายผม ไปทั้งต้นเลยถ้ามันมีเขียวติดไปบ้างมันก็อาจจะ ลูกบางคนลูกค้าเขาก็หักทิ้งเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรประมาณนั้นแหละผม
อืม
ก็มาถึงประมาณนี้แล้วผมก็เริ่มฉีดปุ๋ย สักสักประมาณเจ็ดวันมีใบ สู้ๆขึ้นมาได้หน่อยผมก็จะเริ่มฉีดปุ๋ย
อืม
ฉีดปุ๋ยทางใบ
ปุ๋ยใบใช้ยี่ห้ออะไรคะอันนี้
ปุ๋ยใบใช้ยี่ห้อ อันนี้เหมือนโค้ดโค้ดใหญ่นะโค้ด ของหมิวนี่แหละแก๊งเดียวกันกับคุณคุณน้องนี่แหละเขาก็ให้มาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
จำยี่ห้อไม่ได้แต่ก็ซื้อมาจากฝั่งแอมเวย์ของเขานี่แหละเขาบอกว่าไม่ไม่ใช่
อืม
อืม
สารอันตรายเป็นปุ๋ยอย่างเดียวที่สกัดมาผสมกัน มาให้ทางใบก็ก็เอามาฉีด
อืม
ฉีดพอหมาดๆพอฉีดเสร็จปุ๊บพอเริ่มสองสัปดาห์จริงๆอ่ะ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้แหละก็จะเป็นช่วงที่ผมเอาลงราง ลงรางใหญ่ได้แล้วเพราะตอนนี้เขาเริ่มแข็งแรง
อืม
รับปุ๋ยระดับพันสองถึงพันสี่ได้แล้วผมก็จะเลี้ยงระดับเนี้ยยาวจนจนสิ้นสิ้นเก็บขาย
อ๋อ ค่ะ แล้วมันกี่วันคะ
เก็บขายพอหลังจากเนี้ยพอเราเอาไปลงราง ก็ประมาณสี่สิบวัน สี่สิบวัน
อืม
สี่สิบวัน สี่สิบวันเสร็จปุ๊บเปลี่ยนจากการให้ปุ๋ยเนี่ยเป็นน้ำเปล่า ใช้น้ำเปล่าเลย บางคนเขาก็จะกลัวมันยังไม่โตก็จะเหลือปุ๋ยไว้ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครบครบสี่สิบวันเป๊ะเลยเขาออก
ประมาณครับมันบางบางทีก็บางทีก็เลทได้ไม่มีปัญหาบางทีผมก็เอ๊ะต้นผมยังไม่โต
อืม
ผมก็ส่งถามหมิวหมิวว่ายังไงบ้างอ๋อมันยังโตได้อีกอยู่ปล่อยอีกสักสองสามวัน แล้วค่อยแล้วค่อยเลี้ยงน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งอยู่อยู่ที่ว่าเรา
อืม ค่ะ
อ่าต้นมันขนาดใหญ่พอหรือยังเพราะมันมีตัวแปรหลายอย่างมีน้ำมีปุ๋ย แล้วก็มีแดดช่วงนั้นอาจจะแดดไม่พอไหมที่ที่ที่ต้นเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ประมาณนั้น
อืม
อืม
อันนี้อันนี้ที่เราคุยกันคือคือแบบน้ำวนใช่ไหมคะ
แบบน้ำแบบน้ำวนกับแบบน้ำนิ่งทำเหมือนกันครับผมทำเหมือนกันแต่มันจะ
อันนี้ เหมือนกันอ๋อโอเค
แตกต่างกันตรงระดับน้ำถ้าเป็นน้ำนิ่งเขาจะมีระดับน้ำที่รายละเอียดเยอะหน่อยนึง
อืม
แต่น้ำวนคือเหมือนเดิมเลยขอแค่ตัวฟองน้ำกับรากมันอะโดนน้ำอยู่เรื่อย
อืม
ไม่มีปัญหาแล้วครับ
อืม
แล้วเวลาเอาออกไปใส่รางน้ำเปล่าอะต้องอยู่ในรางน้ำเปล่านานไหมคะ
ห้าวันประมาณห้าวันหรือหรือแล้วแต่ช่วง
ห้าวัน เพื่ออะไรคะ
เขาถ้าเรามันจะมีรสขมจุดที่เขาจะขายกันเขาจะขายที่ลักษณะของใบต้นใหญ่สวยไหมผักกรอบไหมแล้วก็ขม
อืมมันจะคือ
ผักมีรสขมรสเขียวๆขมๆประมาณนั้นถ้าเราเอามาคือมันขมเพราะว่าปริมาณอ่าสารอาหารในตัวเขาเนี่ยมันยังเยอะอยู่เขายังดูดเข้าไปเรื่อยๆ
อ๋
ความเข้มข้นของเขาก็
อืม
อ
ยังมีน้อยอ่าความเข้มข้นของน้ำมันมีน้อยแต่พอเราเปลี่ยนน้ำเปล่าเขาก็จะดูดน้ำเปล่าเข้าไปผักก็จะเต่ง
อ๋อ
ทำให้ทำให้
อ๋อ
อ่าแล้วก็ลดลดขมมันก็จะน้อยลง
ความเข้มข้นของอืม
อืม
ช่วงสามวันแรกก็ยังขมอยู่
เหมือนไปล้างปุ๋ยออกจากตัวเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นเขาจะทิ้งทิ้งระยะให้เขาแบบเจือจางปุ๋ยในตัวเขา
อืม อื
สักวันที่ห้าห้าถึงเจ็ดวันแต่แล้วแต่ถ้าบางทีผมจะขายผมจะชิมก่อนเด็ดเด็ดทุกต้นเลยหมายถึงว่า
ม
อืมแต่ใบ
นี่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 
อ่าชนิดนี้เด็ดมาหนึ่งต้นชนิดนี้มาหนึ่งต้นผมจะชิมตัวใบชิมตัวใบอ่อนใบแก่ใบอะไรพวกเนี้ยคืออยากรู้ว่าอยากรู้ว่ามันขมเนี่ยมันขมทั้งหมดไหม
บางส่วนอืม
อืม
หรือมันขมแค่บางใบถ้ามันเออกลางๆมันยังขมอยู่ผมก็จะบอกที่บ้านว่าเออเดี๋ยวอย่าเพิ่งขายอีกสักสองสามวันแต่ถ้าชิมทั้งต้นแล้วไม่มีจุดขมเลยขายพรุ่งนี้เราขายเลยประมาณนั้น
ค่ะ อืม อืมชิมแล้วไม่ขม
อืม
ครับแต่พอเรารู้จังหวะแล้วผมก็ไม่ชิมอุ้ยห้าวันกว่าแล้ว
แล้ว
ขายได้เลย
แล้วมันเกี่ยวกับเก็บตอนเช้าตอนเที่ยงตอนอะไรไหมคะ
<laughs>
เกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยวเหมือนกันความขมเพราะว่าแต่ความเกี่ยวเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเก็บช่วงเวลาเนี่ยจะเป็นความกรอบความตึงของผักมากกว่า
ความขม อืมแล้ว
ถ้าถ้าอากาศร้อนอ่ะเขาจะคายน้ำพอเขาคายน้ำเขาก็จะเหี่ยว
อืม
ถ้าเราจะเก็บควรจะเก็บก่อนที่ช่วงเจ็ดแปดโมงช่วงอากาศยังไม่ร้อนมาก
เก็บช่วงเช้า
เก็บช่วงเช้าแล้วก็ตอนเย็นถ้าตอนเย็นผมก็รอให้ฟ้ามืดอากาศเย็นทั้งหน่อยนึง
อืม
ผมก็เลิกงานมาก็กลับมาเก็บแล้วออกไปวิ่งขาย
อืม
อืม
การเก็บ
เคยเก็บตอนกลางวันแล้วมันมันเหี่ยวลูกค้าอยากกินตอนเที่ยงนี้ก็มี
การเก็บ มันก็ฟีบเลย <laughs> มันร้อน
ใช่ครับแค่แค่บางทีเราเป็นคนปลูกเองเราตกใจเลยเห็นตอนกลางวันมันเหี่ยวลงไม่ใช่มันแค่แค่คายน้ำธรรมดาสักหกห้าหกโมงมันก็ฟื้นขึ้นมา
<laughs>
อืม
มันก็เต่งผมมาดูอีกทีถึงสองทุ่มมันก็สวยแล้ว
อืม
อืม
ครับ
ชุดชุดนี้คือคือเป็นฟองน้ำชุดเดียวเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นฟองน้ำชุดเดียวเลย
อืม
ที่ที่ในคลิปที่เขาสอนกันใน YouTube แบบเขาจะเขาจะเพาะเมล็ดลงในนี้แหละ
อืมเอาใส่
ใส่เต็มๆแล้วเขาก็แช่เลย
ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอืม
มันจะไม่เปลืองพื้นที่มากแล้วมันก็จะสะดวกแต่ผมแต่ผมว่าพอตอนที่จะเอามาลงถ้วยลงรางผมต้องมานั่งแกะบางที
อืม
อืมต้นมันขาดอืมอืมอืม
ใบมันโตแล้วบางทีรากมันมีแล้วผมก็เลยแบบ
อืม
อืม
ผมเป็นคนมือหนักผมก็เลยทำยังไงดีมันจะหลีกเลี่ยงวิธีนั้นผมก็เลย
อืม
แยกมันใส่ก่อนเลย
อืม
อืม
อ๋อก็ดี
ก็ให้มันเสียเวลารอบเดียวก็คือเวลาตอนที่เราเพาะเมล็ดนี่แหละ ฉีกจุ่มน้ำแล้วก็เรียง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 แล้วก็เอาผักเรามาหย่อนไอ้เมล็ดเรามาหย่อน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 ประมาณนี้
อืม อืม
ก็เสียเวลาครั้งเดียวพอ
ค่ะ
ผมเคยลองละเสียเวลาตอนจะลงเมล็ดทีหนึ่งเสียเวลาตอนจะมาฉีกลงฟองน้ำอีกทีหนึ่งผมก็เลยอ่ะงั้นก็เลือกเอาวันหนึ่ง
อืม
อืม
รอบเดียวไปเลย ถึงเวลาก็หยิบหยอดหยิบหยอดหยิบหยอด แต่ก็ยังหาวิธีอยู่ที่จะลดเวลา <laughs> ตรงตรงฟองน้ำลง
อืม
เพราะตอนเก็บขายสนุกแต่ตอนเก็บปลูกอะไม่ไม่ค่อยสนุก
<laughs>